ความไม่สบายใจมาไหว้มากราบขอพรมาบนบานและประสบความสำเร็จทุกครั้งนะครับเช่น
ไม่ได้ไปไหว้พระเลย
วันนี้นะครับผมจะนำเรียนว่าวันนี้ที่มีศิลปินในดวงใจของท่านนะครับคุณกาจบัณฑิตจำปาศิลป์หรือไรอันมาการแสดงได้นั้นมาจากเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ
เท้าความแล้วค่ะ
เจ้าภาพกฐินในปีนี้นะครับคุณมนัสคุณประโยงพยหารเดี๋ยวสักครู่ลงมานะครับท่านมาขอพรหลวงพ่อดำหลวงพ่อนาคปกนะครับขอโชคดีพูดแล้วขนลุกนะครับ
เจ้าภาพถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะครับ ถามท่านเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งท่านบอกว่า ปีหน้าท่านจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินวัดบ้านเกิดบ้านท่านอยู่ใกล้ๆนี้นะครับท่านบอกว่าแฟนท่านแฟนของ คุณมนัสนะครับคุณประยงนั้นก็เหมือนพ่อพ่อแม่แม่เลยครับเป็นแฟนคลับชอบไรอันติดตามไมค์หมดหนี้มาตลอดแค้นทุกสมัยนะครับท่านบอกว่าถูกวันที่หนึ่งนะครับจะหาไรอันมาแสดงให้ท่านได้ชมในวันนี้ครับ นี่นะครับนี่คืออานิสงส์บุญของหลวงพ่อนาคปรกหลวงพ่อดำที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้เกียรติครับนอกจากเจ้าภาพร่วมนะครับคุณแม่หยิกโชคประสิทธิ์คุณมนัสคุณประยงภายละหารแล้วนะครับและยังมีทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญนั้นถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกฐินสามัคคีของวัดละหารในปีนี้นะครับโดยมีวัตถุประสงค์จะสร้างโดมอเนกประสงค์นะครับนอกจาก เจ้าภาพแล้วนะครับ คุณแม่ครับ นะครับแฟนคลับหรือแม่ยกของไรอัน ศรีประจันเรายังมีผู้หลักผู้ใหญ่สุพรรณบุรีนะครับนอกจากพระท่านบรรหารศิลปอาชานะครับอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ของประเทศไทยแล้วนะครับ
ใช่
ยังมีพระท่านประภัสโพธสุทนนะครับซึ่งเป็นสสพื้นที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเมื่อเช้าท่านมาแล้วนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับท่านมีภารกิจนะครับมีกฐินหลายวัดในวันนี้นะครับ ท่านมามอบลอตเตอรี่
คนนี้เขาพิมพ์อะไรมา
ให้กับทางวัดไว้ 20 ใบ
กูจะหาเหมือนกันค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วนะครับท่านบอกว่า
เขาเป็นใครวะ
เงินนั้นท่านไม่ได้เอาคืนนะครับให้ขายให้กับแฟนคลับของคุณไรอันเขาบอกแฟนคลับไรอันนั้นรวยทุกคนรวยทรัพย์และรวยน้ำใจด้วย
หนูถามอ่ะ เขาพิมพ์อะไรมาเขาใช้ภาษาไอ้นี่ไหม
นะครับเขาบอกเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับฉะนั้น
ช่างเขา
ที่ผมนี่เหลือแค่9 ใบ
เขาก็จะหาเหมือนกันให้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
นะครับท่านอาจจะโชคดีเหมือนเจ้าภาพกฐินในปีนี้ถูกรางวัลที่1มาได้นะครับบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนาคปกหลวงพ่อดำนะครับ9ใบตรงนี้นะครับลอตเตอรี่นะครับหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่1 พฤศจิกายนที่ออกนะครับเงินทุกบาทที่ท่านร่วม
เขา ประมูลไหมอ่ะ เขาประมูลเมื่อกี้เขาประมูลอยู่ข้างบนอยู่
ประมูลลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับจะเป็นกองทุนสร้างโดมอเนกประสงค์ให้กับวัดละหารนะครับ
นี่ เนี่ย
ฉะนั้นคุณแม่ครับ
เขาเอาไอ้นี่มาให้อ่ะหน่อไม้ดองอ่ะ
ตอนนี้นะครับ ใบละพันไม่ประมูลเลยนะครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ท่านจะได้สนุกกับสมัยมิวสิกนะครับก่อนที่จะชมคุณกาจบัณฑิตจำปาสินนะครับหรือไรอันศิลปินในดวงใจของเรานะครับ
ไปเคลียร์กันเองใน inbox ได้ไหม เขาเอาหน่อไม้ดองมาให้นะปาเห็นยัง
วันนี้ท่านโชคดีชมแบบใกล้ชิดด้วยนะ
นี่เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาบอกเขาฝาก
ติดด้านหน้าเวทีนะครับ
อยากมี moment รางวัลที่หนึ่งขอโทษนะคะ
แม่ จ๋า นะครับพ่อนะครับลอตเตอรี่ 9ใบทำบุญไปทางวัดละหารนะครับ
ตาพูดผิดค่ะ ก็หนูก็ว่าพิมพ์อะไรมาหนูอ่านแล้วไม่เข้าใจ
ใบละ 500 บาทนะครับเดี๋ยวจะรวมยอดกฐินด้านบนแล้ว นะครับใบละ500 บาทนะครับใครจะร่วมทำบุญกับเจ้าภาพนะครับเพื่ออนุโมทนากฐินด้วยกันนะครับท่านอาจจะโชคดีถูกรางวัลที่1ก็ได้นะครับผมขออนุญาตลงไปเลย9ใบเท่านั้นนะครับหมดแล้วไม่มีเอา2ใบเอาเหลือ7ใบแล้วเหลือ7ใบแล้ว2ใบเอาเหลือ5ใบแล้ว
ใบละเท่าไหร่
ใบละ200ใบละ500 2ใบพันนะครับ
ไม่
เดี๋ยวหมดแล้วไม่พอเดี๋ยวเก็บเงินกันเก็บเงินเลย เอา2ใบ นะครับเอา1
ไปขอแบ่งพี่ลินนุ่น
2
พี่ลินสองใบ
นะครับเอา2นะครับเอาของใครไม่รู้สิเอาครับ
ขอเอาไปเอาก่อนไม่ใช่
นะครับหมดแล้ว เหลือใบสุดท้ายเลขดี 1,000 บาทครับใบสุดท้าย 1,000 1,000 เลขดีครับ2ตัวรวมกันเลข9เป็นมงคล ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณหมดแล้ว ขอบคุณขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับสัญญาก่อนถ้าถูกรางวัลที่1นะครับปีหน้าต้องนำกฐินมาทอดที่วัดละหารนะครับเพื่อให้โดมอเนกประสงค์ได้สำเร็จรุ่ร่วงนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับหมดเรียบร้อยนะครับขอ อนุโมทนาบุญกับท่านนะครับช่วงนี้พระคุณเจ้านะครับกำลัง ให้พรญาติโยมอยู่นะครับ ทราบว่าคุณกาจบัณฑิตจำปาสิงห์หรือไรอันนะครับคืนนี้จะไปแสดงที่จังหวัดราชบุรีต่อนะครับแม่แม่ผู้ใจดีผู้ใจบุญนะครับข้างหลังไม่ได้เลยนะครับข้างหลังไม่ได้ผมบอกแล้วนะบอกพระท่านประธานแล้วว่า
มีอะไรมาขายแม่เถอะแม่ก็ซื้อกันหมดแล้ว
แม่ยกนะครับหรือแฟนคลับคุณไรอันนั้นรวยทรัพย์และรวยน้ำใจด้วยรวยบุญด้วยนะครับฉะนั้น ครับขอโชคดีครับรวยบุญนะครับ
พูดดีมาก
เดี๋ยวท่านเดินทาง ผมทราบว่าจะเดินทางตามคุณกาจบัณฑิตจำปาสิงห์หรือคุณไรอันไปราชบุรีด้วยไปให้กำลังใจนะครับฉะนั้น สุพรรณบุรีนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพสักการะนะครับศรัทธานะครับนอกจากนะครับหลวงพ่อนาคปรกหลวงพ่อดำที่วัดละหารนี่แล้วนะครับยังมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับและดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของอนุสรณ์สถานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็ขอบรรดาประทานพรให้ทุกท่านนะครับแฟนคลับของคุณไรอันกาจบัณฑิตนะครับเดินทางปลอดภัยและโชคดีทุกท่านครับ
เสร็จแล้วจะไปไหว้หลวงพ่อ
สวัสดีครับปีหน้าถูกวันที่1เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวหาไรอันรอไว้เลยนะถ้าถูกวันที่1นะครับครับสนุกกันต่อกับสมัยมิวสิกนะเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกครั้งช่วงที่คุณกาจบัณฑิตจำปาสิงห์ขึ้นมานะครับกราบขอบคุณทุกท่านช่วงแรกครับสวัสดีครับ